โอเคโอเคเอ่อพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วนู่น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 ขวา zero zero
กราบเท้าพ่อเป็นสิ่งแรกที่พรสวรรค์ปีนากาโลทำเป็นสิ่งแรกเมื่อเดินทางกลับถึงไทยหลังได้รับการปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาส
ทุกอย่างโอเคดีครับ แต่มันจะดีมากครับ ถ้าเพื่อนแรงงานทุกคนได้กลับมาโดยที่ไม่เสียชีวิต แต่ก็ยังดีครับที่ยังมีคนรอด แต่ก็เสียใจครับที่ที่บางคนเขาไม่ได้กลับ
ไม่ต่างจากแม่ที่โผเข้ากอดลูกชายหลังไม่ได้พบกันนานถึงสี่ปี และยังมีคนไทยได้รับการปล่อยตัวอย่างต่อเนื่องอย่างคนไทยสี่คนนี้ที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวซึ่งผู้ประสานงานคนไทยในอิสราเอลส่งคลิปนี้ให้ครอบครัวที่อยู่ในไทยได้สบายใจ เช่นเดียวกับครอบครัวชาวอิสราเอลที่ได้บุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขากลับสู่อ้อมกอด อย่างชายสองคนนี้ที่ถูกปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาสเป็นกลุ่มแรก อีกด้านหนึ่งหญิงชาวปาเลสไตน์คนนี้ก็ได้กลับสู่ครอบครัวหลังจากถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำอิสราเอล การช่วยเหลือชีวิตคนเหล่านี้ให้กลับสู่ครอบครัวมีจุดเริ่มต้นคือการพักรบของอิสราเอลและฮามาสซึ่งมีเงื่อนไขแลกกับการปล่อยตัวประกัน นักวิชาการมองว่าการพักรบเกิดขึ้นจากแรงผลักดันหลายฝ่ายโดยเฉพาะประเทศชั้นนำในตะวันออกกลางเช่นกาตาร์ที่เป็นคนกลางผลักดัน ขณะที่สหรัฐก็มีส่วนสำคัญที่ผลักดันเรื่องนี้ผ่านพันธมิตรในตะวันออกกลางแม้ในช่วงแรกจะมีท่าทีแข็งกร้าวและหนุนหลังอิสราเอลสู้รบ
ช่วงแรกของวิกฤตครั้งนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่า ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย ซื้อเวลาพยายามที่จะซื้อเวลาให้ให้อิสราเอลสามารถที่จะ จัดการกับกลุ่มฮามาสนะฮะเขาเชื่อว่าในในช่วงแรกเนี่ยนะฮะปฏิบัติการของอิสราเอลจะสามารถที่จะกำจัดกลุ่มฮามาสได้ง่ายนะแต่ว่า พอเวลามันผ่านพ้นไปเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่าการต่อสู้มันมีแนวโน้มว่ามันจะไม่หยุด นะแล้วก็มันจะยืดเยื้อในขณะเดียวกันเนี่ยมันเกิดวิกฤตมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับเพราะฉะนั้นตอนหลังเนี่ยผมคิดว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เสียงอ่อนลง
การเยือนอิสราเอล เวสต์แบงก์ และสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ของแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในสัปดาห์นี้จึงเป็นภาพสะท้อนสำคัญว่าสหรัฐได้เบนเข็มให้อิสราเอลหาทางยุติสงครามเพื่อเป้าหมายสำคัญคือการช่วยตัวประกันและลดความเลวร้ายด้านมนุษยธรรม แม้เบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล ยืนบนเงื่อนไขคือการปล่อยตัวประกันโดยไม่มีข้อยกเว้น และย้ำเป้าหมายเดิม คือการกำจัดองค์กรก่อการร้าย ทั้งบนดินและใต้ดิน และเชื่อว่ากาซาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม ซึ่งนักวิชาการมองว่าการพักรบแม้จะมีหลายชาติผลักดันให้ขยายเป็นหยุดยิงถาวร แต่การเมืองภายในของอิสราเอลเองอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่กดดันนายกรัฐมนตรีอิสราเอลไม่ให้เดินทางนี้
พรรคร่วมรัฐบาลบางส่วนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการทำข้อตกลงหยุดยิงนี้และต้องการให้ นาธันยาฮูเนี่ยประกาศทำสงครามต่อไปนะครับแล้วก็ข่มขู่ออกมาชัดเจนว่าถ้ามีการหยุดยิง อย่างต่อเนื่องในลักษณะอย่างนี้หรือการหยุดยิงถาวรเนี่ยเขาก็จะถอนตัวออกมาจาก การเป็นแนวร่วมรัฐบาลนะตรงนี้เนี่ยมันทำให้นายนาธันยาฮูต้องคิดหนัก
ทั้งการช่วยชีวิตตัวประกันและการรักษาชีวิตผู้คนในกาซาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรง สิ่งเหล่านี้คือประเด็นสำคัญที่ทั่วโลกกำลังห่วงใยและนับเป็นเหตุผลสำคัญที่ต้องการให้สงครามครั้งนี้จบลง